วันนี้พ่อจะสอนเพื่ออ่าน
ก็อ่านอันนี้ก่อน
shape shape ก็คือรูปร่าง โอเคไหมครับ
โอเค อ่านอันนี้ข้างบนก่อน
อ่า อ่านข้างบน ฝึกเขียนตามรอยประแล้วอ่านคำศัพท์ทีละคำ
อันนี้คืออะไร
shape
ไม้ไฟ
ภาษาไทยแปลว่ารูปร่าง โอเค เริ่มอันแรกพ่อจะชี้แล้วก็อ่านนะลูกนะ ภาษาไทยคือ
อืม
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
ภาษาอังกฤษ
สี่เหลี่ยม
ภาษาอังกฤษลูก
ภาษาอังกฤษครับ
เอ่ม
square
square
อ่า ต่อไป
วงกลม
ภาษาอังกฤษ
circle
โอเค ต่อไป ได้ไหม สี่เหลี่ยมคางหมู
สี่เหลี่ยมคางหมู
trapezium
สามเหลี่ยม
ต่อไป ภาษาไทย
ดาว
ดาวภาษาอังกฤษ
แม่ต่อย
โอเค ต่อไปภาษาไทย
ไทยเหรอนี่ฮะ
ภาษาไทยคือหัวใจ
หัวใจ
ภาษาอังกฤษคือ heart
heart
ต่อไป ได้ไหมลูก ได้ไหม
ดาว
หกเหลี่ยม
โรงเรียน
ภาษาอังกฤษ
อังกฤษ
hexagon
ไม่ใช่คน
ต่อไปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ภาษาอังกฤษ ได้ไหมลูก rectangle
นั่นคือ
ต่อไป
วงลี
ภาษาอังกฤษ
วงลี
ภาษาอังกฤษ
วง
O
โอ
O อะไรลูก
โอยู
oval
โอว
โอเค ต่อไป
พระอาทิตย์
เอ้ยไม่ใช่ รูปเสี้ยวจันทร์รูปพระจันทร์เสี้ยว
ลูกสันเดียว
crescent
ไม่ถึง
ต่อไป
triangle
คือภาษาไทยคืออะไร
สามเหลี่ยม
โอเค ต่อไป ได้ไหมลูก
ขอนับเหลี่ยมก่อนหนึ่งสองสามสี่
อันนี้ไม่ใช่
เฮ้ย
อันนี้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
ใช่เหมือนขนมเลย
อ่าภาษาอังกฤษลูก rhombus
ลองบ่
ต่อไปได้ไหมลูก
อันนี้ไม่ได้อะ
อันนี้คือแปดเหลี่ยม
เฮ้ย
ภาษาอังกฤษ octagon
เอาจะเจอ
เอาอีกรอบหนึ่งไหมอ่าโอเคงั้นจบ เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไหนยิ้มยิ้มยิ้มครับ
รวมก่อน
อื
นะครับ
ม